สวัสดีค่ะวันนี้ยายปังก็จะพามาดูต้นมะเขือที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะแค่3วันแค่นั้นนะคะ ยายปานใช้น้ำปุ๋ยลด นะคะใบเขาเจริญเติบโตเร็วมาก ไม่ว่าจะเป็นพริกนะคะพริกนี้ก็แตกเร็วมากที่ยายปานทำคลิปคราวที่แล้วที่เด็ดยอดให้เขาแตก กอนะคะ จะเป็นพริกต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะให้เขาแตกกอเร็วเจริญเติบโตได้เร็วค่ะ พริกที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะที่คราวก่อนที่ยายปานทำคลิปเอาไว้ ที่ว่าปลูกพริกลงหลุมอะค่ะกำลังแตกยอดเลยนะคะที่ยายปานบอกว่าอย่าลืมเด็ดยอดพริกนะคะเขากำลังแตกเลยค่ะ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะกำลังแตกยอดเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้นะคะยายปังก็จะพาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับต้นพริกของเรา เป็นมะเขือนะคะเป็นมะเขือใบเขายังเขียวเลยค่ะ ถั่วฝักยาวที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะให้เขาเจริญเติบโตเร็วยายปานก็จะพาไปทำปุ๋ยเลยค่ะ ปุ๋ยของเรานะคะวันนี้ก็จะมีน้ำซาวข้าวค่ะ น้ำซาวข้าวยายปานก็เตรียมไว้นะคะ1ลิตรจะมีมากมีน้อยใช้ได้เลยค่ะเก็บไว้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังค่ะเกลือค่ะ ส่วนหม้อนี้นะคะจะเป็นน้ำต้มผักหรือน้ำลวกผักนั่นเองค่ะเราต้มผักนะคะน้ำอย่าทิ้ง ให้เอามาลดกับพืชผักของเราได้น้ำต้มผักนะคะที่เราชอบกินผักอะไรเราต้มเอาไว้อะค่ะใช้ได้หมดเลยค่ะแต่เราต้องรอให้เย็นก่อนนะคะถึงเอามาลด
ส่วน
เดี๋ยวเราจะมาทำกันเลยค่ะ ยายปังก็เตรียมน้ำไว้นะคะ10 ลิตร หรือน้ำลวกผักของเรานี่แหละค่ะเทลงไปเลย ในน้ำ10 ลิตรนะคะ เป็นน้ำซาวข้าวค่ะ ในน้ำซาวข้าวนะคะเขาก็มีวิตามินมากมายอยู่แล้วค่ะ เทลงไปเลย เก็บไว้เช้าเย็นนะคะ ได้น้อยได้มากก็เอามาลดพืชผักของเราได้ค่ะ ต่อมาจะเป็นเครื่องดื่มชูกำลังนะคะ จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ มีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 นะคะยายปังก็จะเอาใส่ลงไป1ฝาค่ะ เร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชผักของเรานะคะ ต่อมาจะเป็นเกลือค่ะ เกลือยายปังก็จะใส่1ช้อนชาทำให้พืชผักของเราแข็งแรงค่ะ นี่นะคะ ได้น้ำปุ๋ยของเราแล้วนะคะทำให้พืชผักของเราแข็งแรงต้านทานโรคได้อย่างดีค่ะ ลดได้กับพืชผักทุกชนิดนะคะ แล้วก็สูตรง่ายมาก ทำให้พืชผักของเรานะคะ เขียวงามเจริญเติบโตเร็ว แตกยอดแตกกอเร็ว เราจะไปลดกันเลยค่ะ ใบโหระพานะคะ ใบใหญ่ใบเขียวมากเลยค่ะ สะระแหน่นะคะ ที่ปลูกเอาไว้นะคะ ใช้รดได้เลยใบเขาจะได้ใหญ่ เขียวงามค่ะ พริกนะคะ ที่ปลูกเอาไว้นะคะ ให้เขาแตกยอดเร็วใบใหญ่ใบเขียวนะคะ สูตรนี้นะคะยายปันก็จะใช้รด3 หรือ 5 วันครั้งค่ะ นี่นะคะ จะทำให้พืชผักของเราเขียวงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถั่วค่ะ ใช้รดได้เลย เราจะบำรุงตั้งแต่ต้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ลำต้นเขาจะได้แข็งแรงค่ะ เราอยากให้พืชผักของเราเจริญเติบโตเร็วลองใช้ดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ